สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวหวาน มีเชฟแบงค์มาด้วยวันนี้ เชฟแบงค์มายืนหล่ออยู่ข้างๆวันนี้ผมจะมาทำซี่โครงหมูอบ เอ่อน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยของผมเนี่ย ของแท้จากป่าเลยนะ ได้มาจากป่าเลยเขาเอามาให้ เขาบอกว่า <coughs> ไปซื้อเข้ามาเขาบอกว่า ลุง น้ำผึ้งเนี่ย ขวดละห้าร้อยต่อเหลือสี่ร้อยได้ไหม ลุงบอกว่าไม่ได้หรอก น้ำตาลแพง ปิ้วเล่นมุกซะหน่อยอ่ะวันนี้มีซี่โครงหมู ประมาณสองโลครับ พริกไทยโฆษณาเขาหน่อยไล่ทิพย์ กระเทียม เอ่อรากผักชี เราก็จะตำ มา เชฟไปดิ พริกไทยใส่ หมดเลย ทำพริกไทยให้ก่อนทำพริกไทยให้ละเอียดก่อน ส่วนผสมมีนี่อีกซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช ที่ขาดไม่ได้นี่น้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ๆจริงนะอันนี้เมื่อกี้ผมเล่นมุก ซอสหอยนางรม เกลือและน้ำตาลครับ น้ำตาลนี่เอามาตัดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวใช้น้ำผึ้งอย่างเดียวมันก็จะ กลิ่นจะออกน้ำผึ้งเยอะไปมันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเชฟแบงค์ก็เป็นคนตำตำให้ละเอียดลูกพริกไทยอ่ะ ไม่งั้นมันจะมันจะไม่ละเอียด มีเชฟแบงค์มาช่วยทำด้วยนะ ปกติเชฟแบงค์เป็นคนถ่าย วันนี้พี่บ๊อบไปถ่ายรูปแทน เดี๋ยวยัง ทำแรงเลยทำให้บ้านสะเทือนเลยอ่ะ ตบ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 เงี้ย อ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมจะใส่นี่ไปก่อนใส่น้ำผึ้งไปก่อน กะเลยนะครับไม่ต้องมีการตวง ทำแบบบ้านๆมีอะไรใส่อย่างนั้นไม่มีการตวงไม่มีการชั่งอะไรทั้งสิ้น ใช้วิธีการชิมเอา ใส่น้ำผึ้งไป เยอะกันนะเนี่ย ซีอิ๊วขาว กระเด็นนอกครกแล้ว น้ำมันหอย เกลือ เกลือสมุทรสาคร ไม่มีโควิด ใส่แต่น้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปรุงมาใหม่ น้ำตาลนิดนึง ช้อนหนึ่ง ไหนดูดิ เดี๋ยวผักชีไป เอาตาม ตามให้ครบแปดเลย ระหว่างที่รอเชฟแบงค์ตำผมก็ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ มือล้างมาแล้วสะอาดแล้ว เหมือนน้ำผึ้งจะน้อยไป ใส่หน่อย ไม่มีกลิ่นน้ำผึ้งเลยเพราะหมูมันเยอะ พอแล้วเชฟเอาตำให้มันละเอียดหน่อยนั่นแหละ ตรงก้านผักชียังไม่ละเอียดเลย ตำข้างๆข้างๆกัน เออนั่นแหละว่าผักชีให้มันละเอียดหน่อย แม่แมงวันเยอะจังเว้ย จะมาตอมทำไมนักหนานี่แมงวันเนี่ย อ่ะเรียบร้อยตักมา สั่งมานี่สั่งมานี่ อ่ะใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่หรอก คลุกไป แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จปุ๊บ เราจะหมักทิ้งไว้อย่างเงี้ย สักชั่วโมง ใส่เข้าตู้เย็นนะ หมักไว้สักชั่วโมง โอเค อีกหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันครับ หมูที่เราหมักไว้เมื่อกี้ครับ ชั่วโมงนึงแล้ว สำหรับหน้าตากลิ่นหอม หอมเครื่องเทศ หอมรากผักชี ต่อไปเลยนะ น้ำมันใส่กระทะ พอประมาณนะครับ เปิดไฟ เอาแค่พอประมาณ เพราะเราจะต้องเอา ซี่โครงเนี่ยลงไป ฉาบคลิปฉาบ ให้มัน ให้มันได้นั่นหน่อย ให้ให้มันแห้งๆหน่อย เพราะว่า น้ำที่เราหมักไว้เนี่ย มันจะได้ไม่ออกจากเนื้อหมู มันจะเข้าซึมอยู่ในเนื้อหมู อยู่ในกระดูกมัน อยู่ในอยู่ในเนื้อซี่โครง พอมันร้อนๆหน่อยละ เอาลงทอดเอาลงฉาบ น้ำที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ เมื่อเราทอดได้สักพักนะครับ เห็นว่าไม่มีเนื้อ เนื้อมันจะออกไม่ไม่ไม่เจอเนื้อแดงๆแล้วนะ เดี๋ยวอีกสักพัก ตอนนี้ผมยังเจอเนื้อแดงอยู่ ผมนี่ซี่โครงจริงเลยนะ ดูผมหั่นดิ ยาวยันเชียงใหม่เลย เอาละ ผมทอดจนแบบมองไม่เห็นเนื้อแดงๆติดแล้ว เราก็จะเริ่มการอบแล้ว เกลี่ยๆให้มัน เข้าที่เข้าทางหน่อย น้ำเมื่อกี้ที่เราเหลือ ใส่ไปเลยครับ มันเข้ากันหน่อย น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า น้ำธรรมดาเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำสต๊อกหรอก เทใส่ไปในกระทะเลย เอาให้ท่วม กดๆให้มันจมไป ระหว่างนี้ครับ ก็ เอาฝาครอบ เปิดคนบ้างนะครับ เอาละ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกัน ประมาณชั่วโมงแล้วนะครับ เรา เปิดดูหลายรอบแล้ว นี่ก็ทิ้งไว้จนน้ำงวด ต้องถ่ายไปทางนู้นครับ ไม่ใช่ตัวตัวคนเอาอยู่ตรงนู้นก็ได้ เพราะไม่งั้นบังแสงเงา อันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมก่อน อืมใช้ได้ อันเนี้ย สำหรับผู้ใหญ่อ่ะ กินได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยนะ ถ้าอยากจะให้เด็กอ่ะกินผักด้วย เดี๋ยวผมจะแยกหม้อแล้วก็เอาผักใส่ แบงค์มา เชฟถือ เดี๋ยวของเด็กจะมีผัก
ใส่ให้หมดเลย
ไปใส่น้ำก่อน เอาเอาเอานั่นมา เบาไฟเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นหม้อของหม้อเด็ก อ่ะเชฟ มันเดือดยัง
เริ่มเริ่มเดือดแล้ว
เปิดไฟแรงก็ได้
พอยัง พอยัง
โอ้
ตรงนี้ใส่ตอนไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวใส่เลย เอานุ่นใส่ก่อน
อะไรอันนี้
ไอ้ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเดือดก่อน
เอายัง ขออันนั้นหน่อย
ที่โกนี่ลืมลืมตัด ยาวยันสุไหงโกลกเลย เอาใส่เลย
หมดเลยเหรอ
อ่ะ ใส่เลย จะดุ้งอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนี่อันนี้ใส่ก่อน เอาไปใส่ก่อนดิ เดี๋ยวก็หล่น
ก็อยู่
เนี่ยเมนูวันนี้เอาไว้ให้เด็กทานเอาไว้ให้เด็กกินนะครับเพราะว่า
เอาอะไรอ่ะต่อไปอะไร
เพราะว่าใส่ใส่นั้น นี่ปากกอยใส่อย่างนี้ดิ เพราะว่ามันจะมีผักด้วยเด็กจะได้กินผักได้ แต่ผู้ใหญ่ก็กินได้นะแต่ทีนี้ว่าทำแยกหม้อไว้ก่อน อันไหนมีผักอันไหนไม่มีผัก
อันนี้ล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่ใส่ไว้ก่อน
รอให้เดือดเลย ถือถือไว้งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวรอพอรอให้มันเดือดแล้วนะครับ ก็เอาถั่วลันเตาใส่ รสชาติใช้ได้แล้ว นี่ มันต้องกลางวัน ทำซะเย็นละมืดเลย อ่ะแบงค์เอาใส่ไปเลย คน
คน ทำไมเหมือนน้ำมันน้อยอ่ะ
ฮะไม่น้อยหรอกลูก
ทำไมเหมือนน้ำมันน้อย ไม่ชอบผักอ่ะ
อ้าว
ไม่ชอบถั่วลันเตา
ก็เลือกกินอย่างอื่นสิไม่ชอบผักไม่ชอบถั่วลันเตาก็ เมนูให้สิให้เด็กกินมันก็ต้องมีอย่างนั้นลูก
พอยัง
เอาไว้ให้มันเดือดดิ
ไฟเบาไหม
ไม่ต้องเบาแล้วอย่างนั้น
เดี๋ยวก็อยู่
อืมใช่ละ อันนี้เดี๋ยวของผู้ใหญ่ ผมจะจัดการไปละ
อ้าวแล้วของเราไม่อันนี้ ไม่มีหมูเหรอ
ฮะ
ของเราไม่มีหมูเหรอ
มีดิ
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ในนั้นเสร็จก่อน
ผักชี
นี่อันนี้ของผู้ใหญ่ครับ
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเมนูนี้ไม่เผ็ด เดี๋ยวอันนี้อันนี้รอรอให้มันเดือดให้มันผักสุกนิดนึง
อยากกิน
เดี๋ยวสิ
แล้วเมื่อไหร่ของเด็กจะได้ เอ้ยหมูอ่ะ
นี่ไงจานเด็กนี่
ไหนอ่ะ อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
ของจานเด็กก็จะมีกลิ่นผักหน่อยนะครับ ติ๋มมาเที่ยวบ้าน
ขอตักหน่อย
เอา เอาผักชีมาโรย จัดแต่งจาน เด็กครึ่ง เดี๋ยวชิมก่อน เปื่อยหรือยัง ตับเปื่อยแล้วล่ะ เนื้อนิ่มมาก หอมกลิ่นน้ำผึ้ง ผึ้งป่าแท้ๆ
ทำไมยังไม่ได้กิน
หืม
ยังไม่ได้กินน้ำผึ้ง
อืม อืม เยี่ยม อืม โอเค นี่ครับวันนี้ เมนู ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง กระทะเหล็ก ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมีข้าวสวยกินได้เลยผมลองกินนี่แล้วสุดยอด เปื่อย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าผมพี่หนวดมะนาวหวานและเชฟแบงค์ ไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย